สวัสดีครับวันนี้มาส่งเด็กหญิงไอรินรัตนพันธ์นะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลยะลานะ เรามาดูกันว่าจะร้องไห้หรือไม่ร้อง เดี๋ยว ไอ้ด้า น้องจะร้องแป๊บหนึ่งรอก่อนแป๊บนึง กำลังบิ้วอารมณ์จะร้องไห้ ร้องไหม ร้องเลย <laughs> กำลังบิ้วอารมณ์จะร้องไห้เหรอ